แฟนคลับเฮสนั่นค่ะ ลำไยปุ้ยจ่อเซอร์ไพรส์หลังกลับมาหวานกันอีกรอบค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมท่ามกลางมรสุมข่าวความรักค่ะกำลังร้อนแรงอยู่ในโลกโซเชียลในขณะนี้ หลังถูกจับตามองสถานะความสัมพันธ์ระหว่างลำไยไหทองคำกับแฟนหนุ่มปุ้ยLกฮที่เกี่ยวพันกับแดนเซอร์ชาย จนกลายเป็นประเด็นใหญ่โต จนลุกลามไปถึงว่าสรุปแล้วใครเป็นคนผิด เพราะว่าแม้จะดราม่าหนักแค่ไหนนะคะ แต่คิวงานลำไยก็ยังอัดแน่นทุกวัน ชนิดที่ว่าไม่มีเวลาให้ได้พักให้ได้ผ่อนให้ได้ร้องไห้เสียน้ำตากันเลยทีเดียว แถมแฟนๆนะคะก็ยังลุ้นให้มีการรีเทิร์นแม้ทั้งคู่เนี่ยจะออกมาประกาศว่าโสดแล้วก็ตามค่ะ ซึ่งจากกรณีดราม่าที่กำลังร้อนแรงในขณะนี้นะคะของศิลปินลูกทุ่งชื่อดังอย่างลำไยไหทองคำที่มีความสัมพันธ์กับบอสแดนเซอร์หนุ่มในวง แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องคลิปลับกันอย่างมากในขณะนี้ค่ะ ก็มีคลิปหลายคลิปนะที่ถูกอ้างว่าเป็นคนหน้าคล้ายนักร้องสาว ถูกเผยแพร่ลงในโซเชียล โดยล่าสุดเนี่ยลำไยไหทองคำออกมาชี้แจงถึงประเด็นที่มีคลิปหลุดออกมาค่ะ บอกว่าขอบคุณพี่ๆที่ทยอยส่งข้อมูลมาให้เรื่องคลิปนะคะ คนส่งมาให้หนูเยอะมากๆว่ามีคลิปออกมาแล้ว แต่หนูดูหมดแล้วที่พี่ๆส่งมาไม่ใช่หนูนะคะ ไม่แน่ใจว่า AI หรือว่าคนหน้าเหมือน ในขณะที่ทางด้านแฟนๆเนี่ยก็ได้ออกมายืนยันอีกเสียงค่ะ ว่าคนในคลิปเนี่ยไม่ใช่ลำไยจริงๆ พร้อมกับส่งกำลังใจให้กับนักร้องสาวนะ อย่างเช่นบอกว่ายืนยันว่าไม่ใช่ค่ะ ส่วนหนึ่ง AI อีกส่วนคนหน้าเหมือน ลำไยผมยาวกว่าสาวในคลิป อีกคนทำมันก็ขยันทำมาก คนเข้าไปดูเนี่ยระวังมิจฉาชีพดูดเงินด้วยล่ะ เริ่มระบาดอีกละ บางท่านนะก็บอกว่าไม่ใช่แน่นอนครับ เป็นกำลังใจให้ บางคนค่ะบอกว่านี่ก็เคยเจอคลิป AI ส่งกันมาแล้วเราก็เถียงไปว่าไม่ใช่เลย ดูยังไงก็ไม่เหมือนค่ะ และก็ดูเหมือนจะมีเรื่องให้แฟนคลับได้ลุ้นกันไปตามๆกันอีกครั้งนะ เพราะว่าล่าสุดจะได้เห็นทั้งลำไยไหทองคำแล้วก็ปุ้ยLกฮบนเวทีเดียวกันในงานเทศกาลสงกรานต์เพราะว่าล่าสุดค่ะทั้งคู่เนี่ยมีคิวโชว์พร้อมกันนะที่ร้านยูนิคบาร์รัชดาในวันที่ 15 เมษายนนี้กับงาน Unique Water Fest 2025 ก็ต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมว่าจะมีซีนเซอร์ไพรส์ลำไยไหทองคำกับปุ้ยLกฮจะ return กันไหมหรือยังไงก็ต้องรอติดตามกันค่ะ